ครับผมตอนนี้ก็ <coughs> กินเบียร์ สรุป วันนี้อยู่ครับนั่งตัดหนังอยู่ก็3 ทุ่มกว่ายังไงก็ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าวันนี้ไปเจอบ้างก็ตัดมาแบบหยาบๆไม่ค่อยได้ถ่ายอะไร ก็เดี๋ยวเริ่มกันนะฮะ ครับผมก็ตอนนี้คือนี่คือตลาดโรงเกลือครับเรานั่งรถตู้จากสระบุรีมานี่หลังจากข้ามแดนมาจากฝั่งไทยปอยเปตก็จะเป็น ขึ้นบัสรถบัสฟรีครับซึ่งเนี่ยอันนี้คือโน้ตที่มากับเรานะครับแล้วก็จะเป็นเนี่ยกลุ่มคนไทยเราก็แอบได้ยินมาว่าวันคี่วันคู่จะพาไป bus terminal คนละมันจะมี2ที่ครับที่หนึ่งห่าง1 กิโลกับที่หนึ่งห่าง10 กิโลฮะ ก็นั่งรถไปครับก็นี่เป็นสภาพ บ้านเมืองของ ประเทศกัมพูชาฮะ เราก็ไปเรื่อยพอถึงบัสเราก็จะไปหารถตู้ไป Battambang ฮะวันนี้ก็คือได้ราคามาประมาณ 60,000ฮะ60,000เรียวก็นี่ด้านในเป็นสภาพนี้ครับนั่งประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งตอนก็บ่าย 2อะแดดร้อนมาก ที่ตะวันตกอยู่ด้านขวามือเรานะฮะ ต่อมานี่ก็คือสภาพระหว่างทางฮะก็ ดูชิลๆดีถนนเป็นถนน2เลนที่นี่เขาขับชิดขวา ก็ไปกันเรื่อยๆครับแต่ถนนมันอาจจะดูแบบบางที่อาจจะดูแย่หน่อยครับแต่ลาดยางก็ ไปได้เรื่อยครับระยะทางประมาณ130 กิโลเมตร พระแดดอยู่ด้านหลังเราเราก็คือถึงแล้วครับ Battambang เป็นเมืองที่แบบ ก็ไม่รู้เหมือนกันมาทำไมก็ลองดูฮะอันนี้ก็เป็นมันจะอยู่ ข้าง มีแม่น้ำแซงเกอร์ ไหลผ่านฮะอันนี้ก็คือเป็นข้างแม่น้ำ ชาวบ้านเขาก็เล่นอันนี้กันนะฮะคล้ายๆ ของจีนเป็นลูกขนไก่ฮะ ก็เป็น park ฮะสองฝั่งก็ชิลอยู่ก็เดินไปมีตึก colonial มากมายฮะเดี๋ยววันหลัง วันนี้มาถึงเย็นแล้วก็เดี๋ยว ค่อยว่ากันนะฮะ ก็เดี๋ยวจะพานำทัวร์อีกทีฮะอันนี้ก็เป็นบ้านเมืองเขาย่อยๆอะฮะ เนี่ยปิดท้ายด้วยเพลง ของ Battambang ซึ่งมันเล่นมาสอง ทาง ขอบคุณนะครับจบ วันนี้ไปด้วยช็อต ของอังกอร์เบียร์ครับ